อ๊อฟ ชัยนนท์ขออภัยปมดราม่าลงสรุปข่าวและยุติการลงข่าวเพื่อทบทวนการทำงาน กลายเป็นประเด็นร้อนของวงการสื่อจากการที่อ๊อฟ ชัยนนท์ผู้ประกาศข่าวช่องดังได้เคลื่อนไหวผ่านทางเพจอ๊อฟ ชัยนนท์เผยว่าไม่ได้ก๊อปข่าวมาลงแต่เป็นการเขียนสรุปใหม่คือการสรุปข่าวล่าสุดทางด้านหนุ่มอ๊อฟได้ประกาศยุติการลงสรุปข่าวเพื่อขอทบทวนการทำงานโดยก่อนหน้านี้ทางด้านแยม ทัปปนี นักข่าวชื่อดังผู้ก่อตั้งสำนักข่าว The Reporter ก็เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ธนปลีระบุว่าเราอาจจะเข้าใจหลักการวิชาชีพข่าวกันผิดไหมการเอาข่าวของคนอื่นมาสรุปข่าวแล้ว rewrite ใหม่ไม่ใช่การก๊อปข่าวแล้วใส่ลิงก์สำนักข่าวที่ไปเอาข่าวมาแปะเพื่อให้อ่านยาวๆอย่างนั้นเรียกอะไรคะเพื่อเมตตาถ้าแบบนี้เอามาฟรีหรือจ่ายเงินคะอ๊อฟ ชัยนนท์วอนน้องคิดใหม่นักข่าวที่เขาออกไปทำข่าวกว่าจะได้ข่าวหนึ่งมาให้คุณอ่านเขาต้องเดินทางฝ่าแดดฝ่าฝนฝ่ารถติดอย่างรพต.ยังไม่มีรถข่าวน้องต้องขี่มอไซค์นั่งรถเมล์นั่งรถไฟฟ้าเงินเดือนก็ไม่ได้สูงทุกคนทำเพราะมันคืองานแต่มากยิ่งกว่าคืองานที่รักพี่แยมจะบอกน้องเสมองานนี้เหนื่อยนะคุณต้องอดทนกว่าจะติดต่อแหล่งข่าวหรือรอให้ได้ข่าวไม่ได้กินข้าวบางทีต้องยื่นมือถือถือไลฟ์เป็นชั่วโมงฝึกหนักยิ่งกว่าหน่วยซิลใครไม่ผ่านด่านพวกนี้เป็นนักข่าวไม่ได้พวกเขาเงินเดือนน้อยแม้กระทั่งพี่แยมก็ไม่ได้มีเงินที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็แทบไม่พอใช้หนี้ความตั้งใจทำรพต.ก็เพื่ออยากให้น้องๆนักข่าวรู้ว่าทำงานอย่างพวกเราต้องได้เงินบ้างสิวะแต่พอมาเจอเพื่อนเอางานเราไปออกแล้วบอกไม่ได้ก๊อปแต่เขาได้ engage หาเงินได้มากกว่าเด็กๆมันก็เสียใจก็ได้แต่บอกทุกคนว่าจงสู้ต่อไปตามแนวทางของเราเราไม่ได้หวังรวยแต่พอมีเงินเพื่อใช้ชีวิตให้สมกับที่เหน็ดเหนื่อยเท่านั้นยังไงขอบคุณทุกคนที่ทำเต็มที่ไปไหนเราก็ยื่นอกพกความมั่นใจว่าข่าวเราทำเองไม่ได้ไปเอาของใครมาสรุปเอารักและให้กำลังใจนักข่าวภาคสนามทุกคนล่าสุดวันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 หนุ่มอ๊อฟ ชัยนนท์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่าสวัสดีครับผมต้องขออภัยขอน้อมรับทุกคำติชมทุกคำแนะนำเพื่อไปปรับปรุงและแก้ไขต่อไปผมยืนยันว่าผมเคารพและให้เกียรติเพื่อนๆพี่น้องนักข่าวผู้ประกาศข่าวทุกคนครับจากนี้เพจของผมจะยุติการลงข่าวเพื่อทบทวนการทำงานจนกว่าจะพบกันใหม่อีกครั้งขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดครับ